ศาสตราจารย์เต้ยครับวันนี้ผมอยากจะถามเรื่องป้ายจราจรครับ เขาบอกว่าขับช้าๆอันตราย หมายความว่าไงครับ
คือการแบบว่าถ้าขับช้าๆรถข้างหลังมันจะมาชนตูดเราครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบขับ ไปชนตูดคนข้างหน้าดีกว่าครับ เพราะว่าถ้ามันชนหลังเรา เราก็จะอาจเป็นพิการ เพราะว่ากระดูกสันหลังเรามันแบบโดนชนแล้วโอ้ยเจ็บมันจะพิการทางหลังทำให้เราเดินไม่ได้แต่ถ้าชนข้างหน้านี่ครับมันจะโดนจุดสำคัญที่เรียกว่าจุดต่อมทางเพศ อย่ารัดคอผม โอ้ยปากกาจิ้มหัวเต้ย
โอ้ศึกษา
ติดอ้อยติด
ศาสตราจารย์แห่งการต่อสู้มาแล้ว
โยนให้นั่นก่อนครับเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการมันก่อน เฮ้ย
เขาถามเรื่องเขาครับ
ขับป้ายจราจรขับช้าๆอันตราย ผมคิดเห็นว่าไงครับ
ผมก็คิดเห็นคล้ายๆเขานะครับแต่เขาก็มีนิดนึงครับ ผมไม่พูดถึงเรื่อง ขับช้าอันตรายครับ คุณก็ไปไม่เป็นนะครับเพราะว่า มาแบบนี้ ก็ไม่ได้นึกกันเอาไว้
ผมถามเขาเรียกว่าถามฉับพลันไงได้ถามเลย
อ๋อครับ ครับ อ๋อเป็นคำถามคล้ายๆกันแต่เอาอันอื่นมาครับ
โอ้เขากำลังศึกษา แล้วท่านคิดว่าไงครับ
ขับช้าๆอันตรายครับ
ป้ายที่เขียนว่าขับช้าๆอันตราย
ขับช้าครับ มันอันตรายครับ เราต้องขับเร็วๆครับ มันถึงจะไม่อันตรายครับ
ผมโดนจับอะไรเนี่ย
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องนี้ครับ วันนั้นครับผมขี่ไปเหมือนกันแต่ผมขี่รถเก๋งครับ ผมขี่ไป
โดนโบกเลย
ตรงรถโรงเรียน แต่นักเรียนกำลังเดินข้ามถนนเลย ป้าย ก่อนหน้า100 เมตรบอกขับช้าอันตรายแล้วเหยียบมิดเลย กวาดไป4 คน ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเพราะผมไม่ได้จอดเลย
เอ้าคุณไม่ได้ชนหรอครับคุณกวาดทำไมครับ คุณจะกวาดมันทำไมคุณชนไม่เหรอครับหรือคุณไม่ได้ชนหรือคุณขับรถไปเอาไม้กวาดยื่นลงไปกวาดครับ
ประมาณนั้นครับนั่นแหละครับถามทำไมครับ มันเป็นคำเปรียบเปรยครับ ฝากใช้ได้เหมือนกันครับจำเอาไว้ครับ ศึกษาบ้างผมอ่านมาจากมานี่ครับ124บรรทัดที่2วรรคที่3วรรคที่5ครับนี่ครับจำไว้ครับ
อ่านว่าอะไรครับ
ขับช้าอันตรายถามทำไมครับชิบหาย โอเคครับสำหรับคำถามที่เคลียร์
เคลียร์ไหมครับ
ยังครับ
ถามต่อไปดีกว่าครับ
ผมขอถามนะครับ
ถามนะครับ